อธิบายก่อนวันนี้เราเล่นเป็นทีมมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นวันนี้เราลงโทษเป็นทีม
ครับ ใช่ฮะ
นะฮะบทลงโทษวันนี้มีชื่อว่าชาชักเพิ่ม WhipCream
แต่ว่าอะไรนะฮะอะไรนะฮะ
อะไรอีกแล้วไม่แล้ว
Facebook มาแล้วครับ Facebook มาแล้ว Facebook มาแล้ว
ว่า
ทำไมสีแดงโดนหมดทำไมโค้ดไม่โดนครับ อะไรนะครับทาง Facebook ดีใจแล้วใช่ไหมครับทุกอย่างโอเคนะฮะ very good นะครับอ้าวนะครับได้เวลาลงโทษ มา จับมือกันครับผม เหมือนดังคำปราชญ์จีนบอกจริงๆนะครับจับมือกันเพราะว่านกกระจอกบินเป็นฝูงนะครับได้เวลา ลงโทษ ไล่ไปฝั่งโน้นเลย
เลยชัดเลยชัดเลยเทสูงสูง
มาเลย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 
สูงสูง
โอ้ย โอ้ยWhipCream WhipCream WhipCream WhipCream
โอ้โหสวยงาม โอ้ย แม่ชาชักวิปจริง
มา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ ถืออันเนี้ยยังไม่ลาดเลยแต่พอพี่สมจิตมายืนข้างหลังกูระแวงไงก็ไม่รู้
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
กูระแวงไงก็ไม่รู้ ไปยังพร้อมนะ อันนี้นะ เจอกันสัปดาห์หน้าครับ BNK48 เราไปแล้ว ครับผม Victory BNK48 ไปแล้วไป
Victory, BNK48.